สวัสดีค่ะ NutCha DIY นะคะ คลิปนี้นะคะ หมวกเกาสไตล์เกาหลีนะ น่ารักน่ารักนะคะ NutCha จะใช้ไหมพรมนะคะ 5 พายเนาะ คอตตอนนมนะคะ 5 พาย แล้วลายถักเราต้องการหลวมๆนะคะ เนื่องจากNutChaเป็นคนถักแน่นนะคะ ก็จะใช้เข็ม 4.5 มิลนะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลยจ้า โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ NutCha จะไม่ขอโทษค่ะ จะใช้ไหม2เส้นนะคะ ในการถักเนาะ เพราะต้องการให้นุ่มฟูนะคะ หรือว่าใครจะใช้เส้นเดียวก็ได้นะคะ โอเค เราจะขึ้นต้นนะคะ ขึ้นต้นโซ่ความยาวเท่ากับรอบศีรษะเรานะคะ ศีรษะเจ้าของหมวก ศีรษะเรานะคะ หรือเราจะทำแบบ ถ้ามาตรฐานก็ประมาณ 54-60 เซนนะคะ โอเค เมื่อเราถักโซ่เสร็จแล้วเราลองวัดรอบศีรษะนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาเจอกันจ้า โอเคค่ะ เมื่อลองวัดแล้วนะคะ ถ้าได้รอบศีรษะเราก็จะมาเริ่มแถวที่1กันต่อเลยนะคะ เราจะยังไม่เชื่อมกันนะคะเพื่อนๆ ใบนี้NutCha ถักความกว้างประมาณ 54 เซนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โซ่1นะคะเพื่อน เราก็ดึงหลวมๆหน่อยนะคะ โอเค เราจะถัก ตัว T นะคะ หรือพอคอนะคะ ก็คือพันหัวเข็มนะคะ จิ้มเข้าไปในหลักโซ่แรกนะคะ ดึงไหมผ่านขึ้นมา แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงไหมลอดผ่านทั้งหมดนะคะ ทุกเส้นเนาะ แบบนี้ค่ะ โอเค โซ่ถัดไปเราจะถักลอดห่วงนะคะ หรือ C นะคะ ก็คือดึงไหมขึ้นมาแล้วผ่านแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ โซ่ถัดไปแล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ถัก T ซึ่งผังลายตัวนี้นะคะ เราจะถัก T สลับ C นะคะ ไปจนกว่า จะจบแถวนะคะ โอเคนะคะ ถัก T แบบนี้ แล้วก็ลอดห่วงนะคะ เลื่อนห่วงนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ถักจนจบแถวนะคะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะถักจนมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆพยายามลงให้จบด้วย C นะคะ อันนี้ของNutChaเหลือห่วงหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ โอเค แล้วต่อไปเราก็ จะมาเชื่อมต่อกันนะคะ เชื่อมต่อกับหลักแรกนะคะ ด้วยการถักเลื่อนห่วงนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เลื่อนห่วงแบบนี้ โอเค และอีกฝั่งนึงนะคะ เราก็ จะเอาปลายไหมนะคะ มาเชื่อมต่อกับอีกฝั่งเหมือนกัน ทำแบบนี้นะคะเพื่อน เราก็ดึงลอดผ่านล็อก โซ่หนึ่งอะค่ะ เก็บเลยเนาะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ โอเค เรากลับมาดูแถวกันต่อจ้ะ เราดึงไหมลอดผ่านไว้นะคะ ตอนเราจบเราก็จะจบเลื่อนห่วงหรือ C ไว้ใช่ไหมเพื่อนๆ โอเค เราจะทำแบบนี้ทุกแถวนะคะ พอจบแถวปุ๊บ เราก็จะ เลื่อนห่วงไว้ใช่ไหม หรือ C ไว้ใช่ไหม เราก็โซ่หนึ่งค่ะ พอโซ่หนึ่งเราก็พลิกกลับชิ้นงานนะคะ พอพลิกกลับชิ้นงานนะคะ เราจะมีเลื่อนห่วงหนึ่งใช่ไหม เราจะ เลื่อนกลับชิ้นงาน เราจะพลิกกลับไปกลับมาทุกแถวนะคะเพื่อนๆ พอโซ่หนึ่งนะคะ เราก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ถักทีนะคะ หรือว่าพอคอนะคะ ลงตรงกลางนะคะ ไม่ลงทั้งหมดตรงนี้นะ เราจะลงตรงกลางนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่าเส้นหลังนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเราก็จะยังถัก T และสลับด้วย C นะคะ หรือพอคอสลับด้วยเลื่อนห่วงนะคะเพื่อนๆ แต่เราจะถักตั้งแต่แถวที่2เป็นต้นไปเราจะถัก เส้นหลังนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เราก็จิ้มไปทั้งแถวเลยค่ะเพื่อนๆ T แล้วก็ C นะคะ แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ จิ้มตรงกลาง T นะคะ แล้วก็ C จ้า โอเคค่ะ ไปถักแถวที่2จนจบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักให้ดูกันอีกทีเนาะ แถวที่3 โอเคค่ะ พอเราจบนะคะ เราจบแถวนะคะ เราก็จะจบด้วยเลื่อนห่วงนะคะ ตลอดทุกแถวนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็ C เลยค่ะ เพื่อนๆ C กับหลักนี้นะคะ แถวที่3นะคะ เราก็โซ่1นะคะ เราก็พลิกชิ้นงานค่ะเพื่อนๆ พอพลิกชิ้นงานนะคะ เราก็จะเริ่มทุกแถวด้วย พอคอหรือทีนะคะ โอ้ยขอโทษค่ะ จังกล้องเนาะ นี่ค่ะเพื่อนเราก็ ถักพอคอนะคะ หรือทีนะ ลงไปทุกหลักเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็ถักพลิกไปพลิกมานะคะ จนกว่าจะได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ โอเคจ้ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะชาก็ถักมาได้ประมาณ 6 นิ้ว 6 นิ้วครึ่งนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มลดขนาดหมวกนะคะ แต่ว่าเราก็ยังถักกลับไปกลับมาเหมือนเดิมนะคะ การสลับสีนะคะ ก็ตัดต่อไหมปกติเลยเนาะ อันนี้นะคะ NutCha ถักขึ้นมา9แถวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ โอเค เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า โอเคค่ะ เราก็ ถักจบไว้โซ่1นะคะ ซึ่งเราจะต้องพลิกชิ้นงานเนาะ เราก็ถักกลับไปกลับมาเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เราก็เริ่มเหมือนทุกแถวที่เราเริ่มเลยนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ปกตินะคะ เราจะลงช่องนี้เนาะ เราเว้น1ค่ะ เราจะ ทำจอมหมวกกันแล้วนะคะ เว้น1หลักนะคะ แทงไหมเส้นหลังเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะถักเลื่อนห่วงนะคะ หรือ C เนาะ ปกติเราจะลงช่องถัดไปนะคะ แต่เราจะข้าม1หลักนะคะ แล้วก็ลงแบบนี้ค่ะ โอเค พันหัวเข็มค่ะ ข้าม1หลักนะคะ แล้วก็ลงเนาะ แล้วก็เลื่อนห่วงนะคะ ข้าม1หลักแล้วก็เลื่อนห่วงค่ะ ข้าม1หลักนะคะ แล้วก็ข้าม1หลักค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ วนจนกว่าจะครบแถวเนาะ แล้วค่อยกลับมาเจอกันจ้า แค่ค่ะ เราใกล้จบแถวแล้วเนาะ ถึงหลักสุดท้ายพอดีค่ะ เราก็ลอดห่วงนะคะ เลื่อนห่วงเนาะ แล้วเราก็โซ่1ค่ะเพื่อน แล้วเราต้องพลิกชิ้นงานเนาะ แล้วก็พลิกชิ้นงานกลับออกมานะคะ ซึ่งแถวนี้นะคะก็ทำเหมือนแถวเมื่อกี้เลยนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ดูเลยค่ะ ข้าม1หลักนะคะ เหมือนเดิม ข้าม1หลักนะคะ เลื่อนห่วงเนาะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ข้าม1หลักนะคะ โอเค ซึ่งเราจะทำแบบนี้นะเพื่อนๆจนกว่าจะได้ช่องวงตรงนี้ที่เล็กที่สุดนะคะ เราให้กลับมาเจอกันจ้า โอเคค่ะ เราก็ถักมาประมาณ3แถวนะคะ ของNutChaเนาะ เราก็จะเหลือรูนิดเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะถัก โซ่หนึ่งมาแล้วนะคะ ถัก เลื่อนห่วงนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ หลักเว้นหลักเหมือนเดิมนะคะ จนกว่า หมวกจะปิด ตัวลงนะคะเพื่อนๆ เราก็นะคะ ถัก1หลักเว้น1หลักนะคะ นี่ค่ะจนเหลือ รูนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะ แทงเข้าไปอีก1หลักนะคะ ค่ะเราก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดไหมออกเนาะ ตัดไหมออกได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะถักขอบหมวกกันเนาะ เราจะต่อไหมนะคะ ตรงจุดเริ่มต้นนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะขึ้นต้นด้วย3โซ่นะคะเพื่อนๆ3นะคะ เราจะถักพอ1คอนะคะ ไปตลอดเลยเนาะ ไปทุกหลักเลยนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ปลด2 ปลด2นะคะ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เราไปถักเลยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันจ้า โอเคค่ะ เราก็ถักขอบหมวกด้านหน้านะคะ เราก็วัดศีรษะเรานะคะ ระหว่างปิดหูจนมาถึงปิดหูนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เฉพาะด้านหน้าเนาะ โอเค เราก็จะถักจำนวนที่หารด้วย4ลงตัวนะคะ แล้วก็เพิ่มอีก2นะคะ NutCha ถักใบนี้นะคะได้56ตัวนะคะ และบวกอีก2นะคะ ก็จะเป็น58เนาะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาเริ่มถักแถวที่2นะคะ ของขอบหมวกเนาะ ซึ่งแถวนี้เราจะถักควักหน้าควักหลังนะคะ เราจะเริ่มให้ดูค่ะ 1 2นะคะ 3นะคะ เริ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ถักแบบนี้เนาะ 1ตัว ควักแบบนี้นะคะ 2หลักนะคะ รวมหลักแรกเป็น3เนาะ ต่อไปค่ะเราจะควักด้านหน้านะคะ 2หลัก แบบนี้นะคะ 1หลักนะคะ 2หลักแบบนี้นะคะ ก็จะเกิดลายแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งเราจะต้องทำสลับหน้าสลับหลังอย่างละ2นะคะ โอเค เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งนะคะ พอด้านหลังนะคะ เราก็จะแทงจากด้านหลังเนาะ ปลด2นะคะ ปลด2ค่ะ ได้1แล้วค่ะ ตัวที่2นะ พอได้หลัง2ข้างหน้าเราก็2นะคะ เกี่ยว หน้าแบบนี้นะคะ โอเค เพื่อนๆไปทำจนจบแถวนะคะ แล้วเราจะเหลือหลักสุดท้าย1หลัก แล้วค่อยกลับมาเจอกันนะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เราก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะเหลือ1หลักนะคะ เราก็ ผ่านหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ลงตรงกลางเลยแบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปเราก็โซ่3ค่ะเพื่อน 1 2 3 เราก็จะถักกลับไปนะคะเพื่อนๆ คือ เราก็จะถักตามลายอะค่ะ อันไหนที่มันเกี่ยวหลังเราก็จะเกี่ยวหลังนะคะ เกี่ยวหลังเหมือนกัน แล้วก็หลักไหนเกี่ยวหน้าเราก็เกี่ยวหน้าเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เกี่ยวหลังมันก็จะนูนด้านหลังนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เกี่ยวหน้า เราก็เกี่ยวหน้าแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทำตามลายไปเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วค่อยกลับมาเจอกันจ้า โอเคค่ะ NutChaก็ถักมาจนจบแถวแล้วนะคะ แต่ใครที่อยากได้ความหนาเพิ่มก็เพิ่มอีกแถวไปนะคะ แต่NutChaพอแล้วเนาะ แค่นี้เนาะ พอมาถึงหลักสุดท้ายเราก็จบแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตัดไหมยาวนิดนึง เอาไว้เย็บเก็บซ่อนปลายไหมนะคะเพื่อนๆ โอเค นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดสายยาว นะคะ เพื่อจะทำผู้ห้อยด้านข้างนะคะ ประมาณ100เซนนะคะ อันนี้ไซส์5พายNutChaตัด ประมาณ12เส้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาร้อยใส่หูตรงนี้กันเนาะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาร้อยใส่หูแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักเปียเนาะ แล้วก็เอาด้ายพันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เราตัด12เส้นเนาะ เราก็ ใส่ทีละ6เส้นนะคะ เราจะมีช่องแรกแบบนี้เนาะ ตรงนี้ค่ะ ตรงปลายนี้นะ ใส่เข้ามาเลยนะคะ 6เส้น แล้วก็ดึงปลายให้เท่ากันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ แล้วอีก6เส้นนะคะ เราก็จะใส่ ช่องนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้เท่าๆกันเหมือนกันจ้า โอเคค่ะ เมื่อเราร้อยสายด้านล่างตรงกันแล้วนะคะ เราก็จะแบ่ง เราจะถักเปีย3เนาะ NutChaก็จะแบ่งเป็น3 ส่วนเท่ากันนะคะ ก็คือเอา พอมัน12เส้นเป็นคู่ก็24นะคะ หารด้วย3ก็8เส้นเนาะ แล้วเราก็มาเริ่มถักเปีย3กันเลยค่ะ ก็ถัก นี่นะคะ ไขว้ไปไขว้มาเป็นเปีย3แบบนี้นะคะ เหมือนเราถักผมเลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ NutCha ก็จะถักมาความยาวประมาณ 18 เซนนะคะ แต่เพื่อนๆอยากจะได้ความยาวเท่าไหร่ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ พอถักเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็เอาไหมอีกสีหนึ่งนะคะ มาพันรอบนะคะ พันแล้วก็มัดกันนะคะ แล้วก็เลยเย็บซ่อนปลายไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ปอมๆด้านบนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนเสร็จชิ้นงานนะคะ อันนี้คือหมวกที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ปอมๆนะคะ ถ้าอยากมันฟูๆแบบนี้ NutCha ก็เอาแปรงนะคะ หรือหวีนะคะ หวีน้องนะคะ ก็จะได้ฟูๆแบบนี้เนาะ โอเค ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ NutCha ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ จนมาถึงจบคลิปเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะคะ ได้พัฒนาฝีมือ ได้นำคลิปใหม่ๆมานำเสนอนะคะ NutCha ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ